พากันดูดีๆนะพระราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้เราวิเคราะห์กายของเราวิเคราะห์ใจของเรา ทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่ามากมายมหาศาลหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตาย แต่เราขาดการสร้างความรู้ตัว ไปมองข้ามจะไปไขว่คว้าเอาตั้งแต่เหตุสิ่งต่างๆภายนอก เราต้องเอาจากข้างในเสียก่อนดูรู้ข้างในอย่างข้างในให้เต็มเปี่ยมเสียก่อน ค่อยยังสมมุติให้มันเต็มเปี่ยมล้นออกไป อากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเย็น เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ได้ลงไปปักธงชัย <coughs> ใกล้แล้วแหละ ปรับที่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละอีก 2-3 วันก็คงจะเสร็จ อาจ หมดทุน ไป 500,000 กว่าบาทเฉพาะถมที่ <coughs> บนหลังเขา <coughs> ใกล้แล้วแหละ ก็จะได้ทำพื้นเทพื้น คงจะได้ไป ตั้งองค์พระกันช่วงหน้าหนาวเห็นว่าหนาวจัดช่วงเดือนธันวา สวยงามมากไปปรับภูมิทัศน์ปรับตกแต่งที่ ทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ฝากเอาไว้ที่ตรงโน้น ปักธงชัย เมื่อวานนี้ก็ไปกันหลายคนทั้งเจ้าคุณก็ไปด้วย พอเจ้าคุณไม่อยู่วัดขโมยก็เล่นงานทางวัด ญาติโยมก็มาเยอะ ขโมยขโจรก็ระวังนะญาติโยมเรา คนที่มาอยู่วัดไม่ว่าพระวาชี ขโมยก็มาอยู่ในวัดนี่แหละมาอยู่ในวัดมากินในวัด แล้วก็มาคอยขโมยว่าใครเผลอเมื่อไหร่มันก็จะเอาฉกเอา เห็นว่า ไปฉกเอาคอมพิวเตอร์ของเด็กนักเรียนที่ในมข.ที่พากันมานอนวัดนะ ออกจาก ที่ไม่ถึง5 นาทีไม่ถึงนาทีก็คงจะนั่งดูเฝ้าดูนั่นแหละเผลอเมื่อไหร่ก็ไปฉกฉวยเอา ขโมยก็คอยขโมย เราก็ดูแลระวังรักษาของเรา จะทำยังไงได้ก็ยกให้เป็นกรรมถ้าเราจับไม่ได้กฎหมายลงโทษไม่ได้ก็ยกให้เป็นกรรม มาคอยขโมยทุกหลังมันงัดหมดเลย งัดหมด คอมพิวเตอร์ของท่านเจ้าคุณไม่รู้กี่เครื่องมันก็งัดไปหมด ไม่ได้เครื่องขยายนี่ก็ 4-5 ตัวเลยนี่ มาเอาไปมาขโมยไป ใส่กุญแจล็อกเหล็กเอาไว้มันก็เอากันเหล็กกรรไกรมาตัดเอา ซื้อมาวันสองวันก็มาตัดเอา ก็เราก็ยกให้เป็นกรรม อย่าไปโกรธให้มัน ยกให้เป็นกรรม กฎหมายลงโทษไม่ได้ก็ยกให้เป็นกรรมเราก็ต้องคอยดูแลระวังรักษาของเรานะ ญาติโยมที่พากันมาวัดของสำคัญต่างๆก็พยายามเก็บไว้กับเนื้อกับตัว ขโมยขโจรก็มา คนเยอะๆนั่นแหละมันก็แอบแฝงมามันก็นั่งดูเฝ้าดูได้จังหวะเมื่อไหร่มันก็ไปงัดไปหลกไปลักไปฉก ก็เกิดความเสียหาย สันดานขโมยขโจร ไม่มีจะอยู่จะกินหรือบางคนก็ เป็นสันดานก็เด็กๆนั่นแหละบางทีก็ตัวเล็กๆป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ก็มี เห็นเด็กทาง บัดท่อนก็มาเมาแออะไรมา 2-3 ราย นั่นก่อน <coughs> ก็เด็กๆทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนั่นแหละมางัดมาลัก เราก็ยกให้เป็นกรรม ในคนจะคอยขโมยมันก็คอยขโมยที่เผลอ จะไปไหนมาไหนก็ปิดประตูหน้าต่างเอาของสำคัญเก็บติดเนื้อติดตัว จะมาโทษ วัดไม่ดีหลวงพ่อไม่ดีเจ้าคุณไม่ดีมาวัดเรามีขโมยขโมยของอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ เราก็ต้องช่วยกันดูแล ไม่มีใครอยากจะให้เกิด มันก็เกิด คนคอยขโมยมันก็คอยหาจังหวะหาโอกาสนั่งเฝ้าดู เผลอเมื่อไหร่มันก็ขโมยมันมองมันตรวจดูหมดว่าใครมีอะไรไปยังไงมายังไง มันคนมันเยอะเมื่อวานนี้สงสัยจะรวมหมื่นคนที่มาเที่ยวไปเที่ยวมาเข้ามาในวัดเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ตั้งยอดตุ่มก็ได้ตั้ง 6-7 พันบาทก็แสดงว่า คนมาร่วมหมื่นเรือนหมื่น หมื่นกว่า คนเยอะ ขโมยก็แอบแฝงมา แล้วก็ระวังของเรารักษาของเรา ถ้ามันขโมยไปได้กฎหมายลงโทษไม่ได้ก็ยกให้เป็นกรรม ก็บอกกล่าวเตือนกันทุกคน บอกกล่าวเตือนกันทุกคนไม่ว่าพระวชี เราบวชออกมาแล้วเราก็เป็นบุคคลที่เสียสละความโกรธให้อภัยทานอโหสิกรรม เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธทุกคนได้เลย แต่เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยหน้าที่ทางกฎหมายทาง สมมุติ ถ้าเราไม่มีความรับผิดชอบสมมุติก็เละเทะ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ขยันหมั่นเพียร อดออมอะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เราก็พยายามมา ช่วยกัน หลายสิ่งหลายอย่าง ในกายของเรานี่มีของดีเยอะของไม่ดีเราพยายามขัดเกลาออกไป สมมุติภายนอกเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี เมื่อวานนี้ก็มีโยมท่านหนึ่ง โทรมาหามาขอเป็นเจ้าภาพใหญ่กฐินปีหน้าขอจองเอาไว้ เจ้าสัว เศรษฐีใหม่ในเมืองไทย หลายพันล้าน เพิ่งก็จะก่อตั้ง มีหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ก่อนก็ลำบากอยู่ พอ ทำธุรกิจเอาหุ้นเข้าตลาดหุ้นพุ่งขึ้นได้หลายพันล้านไม่นาน ก็มาหาอยู่นี่แหละตั้งแต่สมัยยัง ไม่ได้ก่อตั้งหุ้นก่อตั้งบริษัท มาขอพรหลวงปู่ใหญ่ก็เลยสมความปรารถนา ทุกอย่างบริบูรณ์หมดก็เลยจะขอเป็นเจ้าภาพกฐินในปีหน้าทั้งเครือบริษัททั่วประเทศบอกว่างั้น อานิสงส์บุญของแต่ละคนก็สร้างมาไม่เหมือนกัน ก็เลยจะมาขอจองกฐินไว้ก่อน อานุภาพแห่งบุญของท่านเจ้าคุณนี่แรงเนาะกฐินข้ามปี ปีนี้ก็เป็นกฐินมหากฐินรวมกัน ของคุณหมอดวงเดือนคุณหมอสถาพร อันนี้บุญท่านเต็มเปี่ยมล้นทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ ตั้งแต่ก่อร่างสร้างวัดท่านก็ซื้อที่ดินถวายให้จัดสร้างวัดได้สำเร็จ พระพุทธรูปยกใหญ่ท่านก็ปรารถนาทำทั้งคู่ทั้งโพธิสัตว์กวนอิมยกทั้ง หลวงปู่ใหญ่ยกองค์ขาวใหญ่ได้ทั้งคู่บารมีมาพร้อมเพียงกัน ไม่เหลื่อมล้ำต่ำสูง คนหนึ่งก็ได้สร้างพระพุทธรูปยกใหญ่ ผู้บารมีก็โพธิสัตว์กวนอิมยกใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นแหละได้สร้างบุญมาดี ทำบุญมาดีปรารถนาอะไรก็เสมอภาพกันไปด้วยกัน บุญสมมุติก็ได้ทำเต็มเปี่ยม ความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ทั้งออกบวชด้วย ทั้งช่วยเหลือด้วย ทำเสร็จบริบูรณ์หมดก็ ทำมหากฐินอีกด้วย นี่แหละ หาบุคคลที่ทำได้ยาก พวกเรามีโอกาสก็ได้มาร่วมกันได้มาช่วยกัน เป็นสมบัติของแผ่นดินไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็น บุคคลที่มีความพร้อม พร้อมทั้ง ศรัทธาพร้อมทั้งสติปัญญากำลังกายกำลังทรัพย์อะไรที่จะเป็นประโยชน์ก็ ทำไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ท่านช่วยเหลืออนุเคราะห์หมด นี่แหละเกิดมาไม่เสียทีเสียเที่ยว จะเอาตั้งแต่ทำความเสียสละไม่มีมันก็ยาก เราต้องมีความพร้อมพร้อมมูลหมุน จนล้นเหลือไปหมดแล้วก็มีท่านผู้ใจบุญ จะได้ซื้อที่ถวายให้ วัดอีก มีโอกาสได้ทำลานจอดรถใหญ่อีกขยายออกไปอีก จะได้ไม่ได้ลำบากไม่แออัด ปีหน้าก็จะได้ลานจอดรถเพิ่มอีก แต่จะโอนที่กันวันที่ 24 ที่จะถึง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อานุภาพแห่งบุญอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ลำบาก ทำไปเถอะ อย่าไปทิ้งบุญ ทีนี้เราก็ไล่เลียงลงไป วิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไร เป็นกุศลหรือว่าอกุศลวิญญาณของเรายังเกิดอยู่หรือไม่ เราก็จัดการลึกลงไปอีกจะได้ทั้งภายนอกภายในบริบูรณ์ มีโอกาสเราพยายามพากันทำพากันสร้างอย่าไปมองข้าม วันนี้พระเราส่วนหนึ่งก็พากันไปไล่ติดท่องเที่ยว ติดธงใหญ่สูงเสียก่อนที่หน้าปางประสูติแล้วก็จะไล่ธงทิวไปเรื่อยๆ ให้ทันวันงานออกพรรษา ถ้า งานกฐินไม่ทันเรียบร้อยก็คงจะเป็นฉลองสมโภชวันมาฆบูชา วันมาฆบูชา ต่อหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป พระเราชีเราก็พากันขยันอย่าพากันเกียจคร้านความเกียจคร้านเขาครอบงำแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เกิดประโยชน์ ต้องฝึกหัดเป็นคนขยันหมั่นเพียรประหยัดมัธยัสถ์ เป็นบุคคลที่มีความเสียสละความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจ ต่างสะสมแต่ความเกียจคร้านความตระหนี่เหนียวแน่นเห็นแก่ตัวไปอยู่ที่ไหนก็ มีแต่ความตกต่ำ ให้พยายามก็จะได้มาเป็นที่เป็นสิริมงคลได้ก็อาศัยความเพียร ของหลายฝ่ายความเสียสละของทุกคนรวมกันช่วยกัน กว่าจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ มันยากลำบาก รุ่นก่อนก็ทำมาได้เท่านี้รุ่นพวกเราก็ทำเพิ่มขึ้นมาได้เท่านี้พวกเราจากไปรุ่นใหม่ก็จะมาสานต่อไม่ได้ลำบาก ใครเข้ามาก็ให้มีแต่ความสุขความร่มรื่นลมเย็น ยิ่งต่อไปยิ่งจะลมรื่นลมเย็น เพราะว่าหลวงพ่อให้ไป เหมา สวนต้นไทรไว้ล้อมต้นไทรเอาไว้1,000 กว่าต้น อยู่ที่สระบุรี ปีหน้าก็จะปลูกไร่ให้ในลมเงาหมดต้นไทรใหญ่ ให้ความร่มรื่นลมเย็นฝากเอาไว้ ใครมาก็มีความสุขความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราต้องพยายาม อย่าไปมองข้ามตั้งแต่ปากทางเข้ามา ประหยัด แล้วก็มัธยัสถ์ให้เกิดประโยชน์อะไรสุรุ่ยสุร่ายเราก็ช่วยกัน ไม่ใช่ว่ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสุรุ่ยสุร่าย เราพยายามประหยัดอะไรพออนุเคราะห์กันได้เราก็อนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเราไม่ฝึกฝนตัวเราไม่มีใครจะฝึกเราได้หรอกนอกจากตัวของเรา เพียงแค่ความเป็นระเบียบสมมุติภายนอกถ้าไม่มีแล้วก็ข้างในมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ต้องเป็นคนมีระเบียบ เจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจเดินปัญญาให้ถูกต้อง ถึงจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูก ศรัทธาความเชื่อ อันนี้มีกันทุกคน ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทานอันนี้มีเป็นพื้นฐาน ปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติ ไม่เหลือวิสัยลงจากความยากลำบากก็เข้ามาสู่ความสะดวกสบาย ฝนฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมายลำบากปีนี้ก็ได้น้ำเข้าบ่อนิดเดียว ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำเข้าบ่อก็สูบเอา อาศัยยืมเครื่องเข้ามาใช้สูบเอา น้ำสงสัย คงจะมาอีกแล้วมั้งคึมๆคงจะหลากมาก่อนที่จะออกพรรษาอยู่หรอกดูท่าทุกปีเป็นอย่างนั้นถ้าไม่ได้จริงๆก็จะมาอยู่ จะมาช้าหรือมาเร็วแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะช้า ถ้าเอาไม่ทันถ้าไม่มีก็ลำบากละปีหน้าญาติโยมแถบนี้ใช้หมดเลยตั้งแต่โรงงานฝั่งทางเนี้ย มาใช้น้ำตรงนี้กับชาวบ้าน ฝั่งทางโน้นอีก ก็เลยไม่พอใช้กัน ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะเพียงแค่การสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติให้ต่อเนื่อง พวกเราก็ขาดความเพียรกันมากจะรู้เท่าทันการเกิดของใจจะละกิเลสจากใจของเราได้อย่างไรถ้ากำลังสติของเรามีไม่เพียงพอ ส่วนมากก็มีตั้งแต่ตัวใจเลย ตัวใจเลยทำบุญก็ใจทำเลย หยุดก็ตัวใจหยุดเลย ทั้งที่เขาก็ยังหลงอยู่หลงเกิดอยู่หลงความคิดหลงอารมณ์อยู่แต่เราไม่รู้ว่าเราหลงหรอกนอกจากบุคคลที่เจริญสติเข้าไปสังเกตจนใจของเราคลายออกจากความคิด เพียงแค่คลายเท่านั้นแหละเพียงแค่แยกรูปแยกนามหงายเท่านั้นก็เพียงแค่นั้นเราถึงจะรู้ว่าตัวใจกับอาการของใจ เขาหลงกันอยู่เขารวมกันเป็นสิ่งเดียวกันถ้าแยกได้เราถึงรู้ว่าเราไม่หลงเพียงแค่แยกได้เพียงแค่เริ่มต้น การทำความเข้าใจการละอีก การดับความเกิดอีกกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีกทำความเข้าใจให้ถูกต้องทุกเรื่องอีกมันยิ่งหนักเข้าไปอีก นอกจากบุคคลที่มีความเพียรอย่างเต็มเปี่ยมความเพียรอย่างเป็นเลิศ ทำความเข้าใจเป็นบุคคลที่มีความเสียสละอย่างยิ่งยวด ไม่เอา อะไรทั้งนั้นทำความเข้าใจอยู่กับใจของเรา คลายออกจากใจของเราดับความเกิดของใจของเราทีนี้จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญา ทำหน้าที่รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณรอบรู้ในโลกธรรมบริหารกายบริหารใจของเราให้ อยู่กับสมมุติอย่างมีความสุขเราจะเป็นนี้สมมุติไม่ได้นอกจากหมดลมหายใจเพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติ เราต้องทำความเข้าใจกับกายของเราทำความเข้าใจกับวิญญาณของเรา พยายามนะอย่าพากันทิ้งไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีบุคคลที่มีบุญ มีอานิสงส์มีวาสนาฟังนิดเดียว ไปศึกษาไปค้นคว้าไปทำความเข้าใจกิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เขาก็หาเหตุหาผลมาต่อสู้กันกับเราเหมือนกันกำลังสติปัญญาฝ่ายกุศลของเราจะมีมากหรือไม่เท่านั้นเอง จัดการกับชีวิตของเราให้มันจบขณะเรายังมีลมหายใจ ตราบใดที่ไม่จบมันก็ต้องไปสานต่อไปเกิดต่อก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลอย่าไปทิ้งบุญสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งใช่ก่อนนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปทำความเข้าใจต่อนะ